จากเหตุการณ์อุทกภัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จังหวัดระนอง เป็นพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาน้ำท่วมรุนแรง และมีมูลค่าความเสียหายสูง กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างประเมินค่ามิได้ รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาน้ำท่วมและความเสียหายที่เกิดขึ้น จึงได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมือง ทำการศึกษาและออกแบบระบบโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่ชุมชน ที่จำเป็นเร่งด่วนของจังหวัดระนอง ซึ่งรวมถึงเทศบาลเมืองระนอง เทศบาลตำบลบางนอน และชุมชนต่อเนื่อง สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วม เนื่องจากมีปริมาณฝนตกหนักในพื้นที่ ทำให้เกิดปริมาณน้ำไหลบ่าจากพื้นที่สูงบริเวณต้นน้ำลงสู่พื้นที่ราบ และไหลลงลำน้ำคลองธรรมชาติที่ผ่านเทศบาลเมืองระนอง และเทศบาลตำบลบางนอนจำนวนสามสาย ได้แก่คลองบางนอน คลองหาดส้มแป้น และคลองโรงหัด จึงทำให้เกิดน้ำหลากล้นตลิ่ง เนื่องจากความสามารถในการระบายน้ำของคลองเดิมไม่เพียงพอ ประกอบกับอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูงในบางช่วงเวลา กรมโยธาธิการและผังเมือง ร่วมกับเทศบาลเมืองระนอง และเทศบาลตำบลบางนอน ดำเนินการศึกษาสภาพปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหา พบว่าการที่จะป้องกันน้ำท่วม เนื่องจากน้ำหลากจากภายนอก จะต้องดำเนินการก่อสร้างระบบท่อผันน้ำขนาดใหญ่ในสองพื้นที่ ประกอบด้วย หนึ่ง ระบบท่อผันน้ำคลองบางนอน สอง ระบบท่อผันน้ำคลองโรงหัด คลองหาดส้มแป้น ระบบท่อผันน้ำคลองบางนอน ประกอบด้วย การก่อสร้างอาคารรับน้ำที่ด้านเหนือน้ำของสะพานเอกสิน วางท่อผันน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดท่อเหลี่ยม ไปตามถนนบำรุงสถาน ถนนจัดรูป และถนนระนองธานีทวีสินค้า จนถึงสะพานข้ามคลองสะพานยูง รวมระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ที่ส่วนปลายของท่อผันน้ำก่อสร้างอาคารทิ้งน้ำ และปรับปรุงขยายคลองสะพานยูงต่อไปอีกประมาณ สามร้อย เมตร ระบบท่อผันน้ำคลองโรงหัด คลองหาดส้มแป้น ประกอบด้วย การก่อสร้างอาคารรับน้ำด้านเหนือน้ำบริเวณสะพานรหัสบนของคลองโรงหัด วางท่อผันน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กชนิดท่อเหลี่ยม ไปตามถนนชนระอุ ถนนเพิ่มผล ถนนเพชรเกษมเก่า จนถึงคลองหาดส้มแป้นที่บริเวณตรงข้ามตลาดสดเทศบาลระนอง รวมระยะทางประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เมตร ที่ส่วนปลายของท่อผันน้ำบริเวณท้ายน้ำของสะพานคลองหาดส้มแป้น ก่อสร้างอาคารทิ้งน้ำเพื่อช่วยระบายน้ำลงคลองหาดส้มแป้นได้โดยสะดวก และป้องกันการกัดเซาะท้ายน้ำ นอกจากระบบป้องกันน้ำท่วม เนื่องจากน้ำหลากจากภายนอกแล้ว ยังได้ดำเนินการแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชนที่เกิดจากฝนตกในพื้นที่ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในแต่ละชุมชน โดยการวางท่อรวบรวมน้ำจากระบบท่อระบายน้ำในชุมชน พร้อมก่อสร้างสถานีสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำจากพื้นที่ท่วมขังในชุมชน รายละเอียดการดำเนินการมีดังนี้ พื้นที่ระบายน้ำถนนเพชรเกษม พื้นที่ดำเนินการประกอบด้วย บริเวณแยกสวนมังคุด และหมู่บ้านปรางทิพย์สอง การดำเนินการประกอบด้วย ก่อสร้างรางระบายน้ำด้านหน้าหมู่บ้านปรางทิพย์สองใหม่ และก่อสร้างท่อระบายน้ำชนิดเหลี่ยม ริมทางหลวงหมายเลขสี่ฝั่งตะวันออก และตะวันตก ก่อสร้างท่อลอดถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดท่อเหลี่ยม บริเวณแยกสวนมังคุด บนทางหลวงหมายเลขสี่แทนท่อลอดถนนเดิม และปรับปรุงร่องระบายน้ำระหว่างถนนผาดาษและคลองบางนอน พื้นที่ระบายน้ำซอยโรงกลวง ชุมชนระนองแลนด์ พื้นที่ดำเนินการประกอบด้วย ชุมชนโรงกลวง ชุมชนระนองแลนด์ ถนนระนองธานีทวีสินค้า และชุมชนสุขสวัสดิ์ การดำเนินการประกอบด้วย ชุมชนโรงกลวง ก่อสร้างท่อระบายน้ำกลมในถนนกิจพดุง และก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดท่อเหลี่ยม ใต้ถนนกิจพดุง ก่อสร้างท่อระบายน้ำกลมในถนนราชพานิช ก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดท่อเหลี่ยม ใต้ถนนราชพานิช ก่อสร้างสถานีสูบน้ำปลายท่อ พร้อมติดตั้งบานระบาย และเครื่องสูบน้ำ ขนาดอัตราการสูบ สอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน สอง เครื่อง เพื่อระบายน้ำ เมื่อเกิดน้ำในคลองบางนอนหนุนสูง ชุมชนระนองแลนด์ ตัดการเชื่อมต่อรางระบายน้ำ ริมถนนเข้าหมู่บ้านระนองแลนด์ กับรางระบายน้ำของหมู่บ้านระนองแลนด์ เพื่อลดปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่รางระบายน้ำของหมู่บ้านระนองแลนด์ ยกระดับถนนทางเข้าชุมชนระนองแลนด์ขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร พร้อมก่อสร้างรางระบายน้ำทางฝั่งใต้ของถนนเข้าหมู่บ้านระนองแลนด์ และปรับปรุงรางระบายน้ำเดิมทางฝั่งเหนือเป็นท่อระบายน้ำ ภายในหมู่บ้านระนองแลนด์ ก่อสร้างบ่อสูบน้ำ พร้อมติดตั้งบานระบาย และเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ ขนาดอัตราการสูบ ศูนย์จุดสองห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน สอง เครื่อง เพื่อสูบระบายน้ำ ลงคลองระนองธานีซอยเก้า ในกรณีที่น้ำทะเลหนุนสูง จนไม่สามารถระบายตามธรรมชาติ ถนนระนองธานีทวีสินค้า ก่อสร้างรางระบายน้ำ บนถนนระนองธานีทวีสินค้า ฝั่งตะวันตก ปรับปรุงยกระดับพื้นถนนขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร และวางรางระบายน้ำเพิ่มเติมทั้งฝั่งตะวันออกของถนน ชุมชนสุขสวัสดิ์ ปลายซอยสุขสวัสดิ์ ก่อสร้างบ่อสูบน้ำ พร้อมติดตั้งบานระบาย และเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ ขนาดอัตราสูบ ศูนย์จุดสองห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวนหนึ่งเครื่อง เพื่อสูบระบายน้ำลงคลองระนองธานีซอยเก้า ในกรณีที่เกิดน้ำทะเลหนุนสูง จนไม่สามารถระบายตามธรรมชาติ พื้นที่ระบายน้ำ โรงเรียนสตรีระนอง ถนนผาดาษ พื้นที่ดำเนินการประกอบด้วย บริเวณโรงเรียนสตรีระนอง ถนนดับคดี และถนนผาดาษ การดำเนินการประกอบด้วย บริเวณโรงเรียนสตรีระนอง วางท่อลำเลียงน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดท่อเหลี่ยม ใต้ถนนเรื่องราชเพิ่มเติม ก่อสร้างบ่อสูบน้ำ พร้อมติดตั้งบานระบาย และเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ ขนาดอัตราการสูบ ศูนย์จุดสองห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน สอง เครื่อง ทางด้านท้ายน้ำของสะพานคอซูเจียง ก่อสร้างบ่อสูบน้ำ พร้อมติดตั้งบานระบาย และเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ ขนาดอัตราการสูบ ศูนย์จุดสองห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน หนึ่ง เครื่อง ทางด้านเหนือน้ำของสะพานคอซูเจียง เพื่อเร่งระบายน้ำจากท่อระบายน้ำเดิม ก่อสร้างประตูปิดปากท่อระบายน้ำเดิม บริเวณเหนือสะพานคอซูเจียง บริเวณถนนดับคดี วางท่อระบายน้ำชนิดท่อเหลี่ยม ใต้ถนนเพิ่มเติม บริเวณถนนผาดาษ วางท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดท่อเหลี่ยม ใต้ผิวถนนฝั่งตะวันออก พื้นที่ระบายน้ำตลาดภูมิชนก ถนนท่าเมือง เลียบป่าชายเลน พื้นที่ดำเนินการประกอบด้วย ซอยระนองพัฒนา สองทับเจ็ด ซอยระนองพัฒนา สอง และบริเวณแยกอนามัยด่าน การดำเนินการประกอบด้วย ก่อสร้างท่อระบายน้ำกลมเสริม ใต้ผิวถนน ภายในซอยระนองพัฒนา สองทับเจ็ด ก่อสร้างท่อระบายน้ำสายหลัก ใต้ผิวถนน ภายในซอยระนองพัฒนา สอง ปรับปรุงท่อลอดถนนที่แยกอนามัยด่าน เป็นท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดท่อเหลี่ยม พื้นที่ระบายน้ำ ซอยระนองพัฒนา สี่ หก แปด และซอยไทยอาสาป้องกันชาติ พื้นที่ดำเนินการประกอบด้วย ซอยระนองพัฒนา สี่ ซอยระนองพัฒนา หก ซอยระนองพัฒนา แปด และซอยไทยอาสาป้องกันชาติ การดำเนินการประกอบด้วย ก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดท่อเหลี่ยม ใต้ผิวจราจรที่ซอยไทยอาสาป้องกันชาติ ปรับปรุงรางระบายน้ำเดิม บริเวณท้ายซอยระนองพัฒนา แปด เชื่อมกับปลายซอยไทยอาสาป้องกันชาติ และปรับปรุงจุดทิ้งน้ำปลายซอย เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดท่อเหลี่ยม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้เพียงพอจากรายละเอียดที่กล่าวมาทั้งหมด หากดำเนินการก่อสร้างองค์ประกอบโครงสร้างครบถ้วน ชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองระนอง และเทศบาลตำบลบางนอน ก็จะปลอดภัยจากเหตุการณ์อุทกภัย และภาวะน้ำท่วมขังที่เกิดขึ้นเป็นประจำภายหลังฝนตกหนัก สมดังเจตนาของเทศบาลเมืองระนอง และเทศบาลตำบลบางนอน ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน คือเป้าหมายหลักของเทศบาลเมืองระนอง และเทศบาลตำบลบางนอน